อั้มพัชราภา รุดช่วยอาต้อไกรศรี หลังป่วยกินข้าววัดมีแค่เบี้ยคนชรา เดือนละเจ็ดร้อยบาท นางเอกใจนางฟ้า อั้มพัชราภา มอบเงินช่วยเหลืออาต้อไกรศรี ดาราอาวุโสที่ชีวิตพลิกผันลำบากสุด ป่วยทั้งโรคหัวใจ ความดัน ไม่มีบ้าน กินข้าววัด มีแค่เบี้ยคนชรา เดือนละเจ็ดร้อยบาท โดยช่างแต่งหน้าคนสนิทของอั้มพัชราภา เผยเรื่องราวผ่านไอจีว่า พี่เต้มาเป็นตัวแทนของน้องอั้มเพื่อมาเยี่ยมและมอบเงินให้อาต้อ นักแสดงอาวุโสที่เคยร่วมงานกับน้องอั้ม เรื่องกุหลาบเหนือเมฆไว้เป็นค่าใช้จ่ายที่จำเป็นนะคะ เนื่องจากวันที่ สิบห้า มกราคม อาต้อได้ติดต่อมาทางเบอร์เก่า ที่น้องอั้มใช้โดยขอเบอร์จากทางค่ายละคร บอกว่าต้องการความช่วยเหลือจากอั้ม โดยอาต้อได้ใช้ชื่อในการแสดงคือไกรศรีแก้ววิมล หรือที่คุ้นเคยในชื่ออาต้อมผมขาวหนวดขาว บอกว่าไม่สบายทั้งโรคหัวใจความดันโลหิต และอีกหลายๆโรค อีกทั้งตอนนี้ก็เดินไม่ค่อยสะดวก จากอาการปวดข้อกระดูก น้องอั้มเลยขอให้พี่เต้กับหญิงเป็นตัวแทนไปเยี่ยมอาต้อ พูดคุยถึงโรคที่เป็นการกินการอยู่รวมถึงเวลาอาต้อไปหาหมอ และได้พูดคุยถึงครอบครัวและลูกอีกด้วยประมาณหนึ่ง แต่ตอนนี้อาต้อได้มาอาศัยอยู่ในอู่ซ่อมรถที่เจ้าของได้แบ่งห้องพักของช่างให้อยู่ บางวันก็อาศัยข้าววัดกิน บางวันคนที่อยู่แถวนั้นก็แบ่งปันอาหารให้กินด้วย แต่อาต้อจะลำบากเวลาขึ้นลงจากห้องพัก เพราะอาต้อพักอยู่ชั้นสอง ข้างล่างเป็นใต้ถุน ปัจจุบันอาต้อมีแค่รายได้จากเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เดือนละเจ็ดร้อยบาท อาต้อขอให้พวกเราช่วยลงข้อความและคลิปนี้ให้หลายๆคนทราบ เผื่อจะมีใครที่เคยร่วมงานกับอาต้อหรือท่านอื่นๆที่ต้องการช่วยเหลือ รวมถึงรายการต่างๆก็ติดต่อมาหาอาต้อได้เลยนะคะ โดยติดต่อทาง ดี เอ็ม Message ใน ไอ จี ของเต้ได้เลยค่ะ แล้วจะให้เบอร์ติดต่อกับคุณอาต้อค่ะ พวกเราขอให้อาต้อหายป่วยเร็วๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ซึ่งด้านอาต้อได้อัดคลิปขอบคุณอั้มที่มอบเงินช่วยเหลือว่า
ขอบคุณมากครับอ้ำที่ให้เงินมาช่วยเหลือลุง ซึ่งลุงไม่สบาย อ้ำเป็นคนดีมาก ลุงนับถือและลุงก็ซึ้งในน้ำใจนะครับ คือเงินตัวเนี้ยเป็นเงินที่เลี้ยงชีวิตลุงต่อไปนะครับ ขอให้อ้ำเจริญรุ่งเรืองงานการเยอะๆทำธุรกิจอะไรขอให้เงินทองไหลมาเทมา ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆจงคุ้มครองอ้ำและธุรกิจและครอบครัวอ้ำขอบคุณมากครับ